ปราจีนบุรี พนักงานหนุ่มขับรถตกท่อหวิดรถคว่ำ พนักงานขับรถส่งสินค้าขับรถตกท่อริมถนนสาย 304 หน้าตลาดไทยประคอง ตำบลกบินทร์ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะตู้ทึบส่งสินค้า ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียนบย3489 ปราจีนบุรี จอดตะแคงอยู่ริมถนนหวิดพลิกคว่ำ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย บาดเจ็บที่แขนและหน้าแข้ง เนื่องจากขณะที่เกิดเหตุได้ตกใจ เห็นรถที่นั่งมากับคนขับเลี้ยวจะเข้าถนนตรอกปลาไหล วังตะเคียน ตกปากท่อตะแคงอยู่ริมถนน หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรม กบินทร์บุรี นำตัวส่งโรงพยาบาลกบินทร์บุรี นายวันเพ็ญ แม่นปืน พนักงานขับรถส่งลูกชิ้นได้กล่าวว่า ขับรถออกจากที่ทำงานไปส่งลูกชิ้นที่ตลาดบ้านโคก และต้องมาส่งลูกชิ้นที่ตลาดไทยประคอง เมื่อมาถึงทางแยก มีรถบรรทุกขับออกมา ตนขับมาถึงปากทางพอดี จึงเลี้ยวรถปรากฏว่าล้อหลังด้านซ้ายตกลงไปในปากท่อบล็อกคอนเวิร์สที่ทางหลวงทำไว้ แต่ไม่ทำให้แล้วเสร็จ จึงเป็นบ่อน้ำขนาด 1.5 คูณ 1.5 ลึก 1 เมตร ซึ่งบริเวณดังกล่าวทราบว่ามีประชาชนขับรถแล้วตกท่อ มาแล้วหลายราย อยากให้แขวงการทางปราจีนบุรีได้นำท่อมาวาง และนำดินมาถมกลบบริเวณดังกล่าว เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้
ตลาดไทยประคองเนี่ยนะ
ครับ
แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อะพี่
พอมีช่วงรถสวนออกมาผมก็ไม่ชินทางด้วย
นะฮะ
อ่า
ก็เลยตกลงไปอย่างนี้
ครับ
เห็นบอกว่ามีคนเจ็บด้วยอ่ะ
ไอ้น้องนั้นมันเปิดประตูมัน ก้าวพลาดมันเปิดประตูมันไปเก็บเอกสารนั้น มันลื่นลงไปตกแรก
อ๋อ มันเป็นตะพัก
ครับ
มันเป็นตะพักตรงนั้นมันเป็นหลุมลึกอะนะ
ครับ
อ่าฮะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ในฐานะที่พี่ ประสบอุบัติเหตุ พี่อยากจะพูดฝากบอกถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างไงพี่
โอ้ขอไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะมาแก้ไขตรงนี้เพราะว่า เห็นหลายคนแล้วพูดว่ารถลงไปหลายคันแล้วรถตกลงไปหลายคัน
อือฮึ
เป็นในสภาพแบบผมนี่แหละ
อืม
ช่วงตีวงนกแก้ด้วยเวลารถสวนออกมานะรถใหญ่รถนี่ออกมานะ
ฮะ
ล้อหลังรถเทรลเลอร์ออกมาเนี่ยมันก็ รถเรามันเล็กแล้วเขารถใหญ่มันตีโค้งตีวงอยู่แล้วนะ เราไม่ชินทางด้วย
อ๋อครับ
ไม่ชินทางด้วย เบียด ช่วงผมออกมาปุ๊บผม กลับไม่ทันที่
อืม
ทองสุขสิงห์พิมพ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน